สวัสดีค่ะ เสียงไม่ได้พังไปจากที่ไหนโอเคปะตอนนี้อยู่ระยองแล้วก็แบบว่าไม่ค่อยได้อัพคลิปไม่ค่อยได้อัพโซเชียลเนื่องจากอะไรหรือเปล่าเพื่อนก็ลงอยู่แล้วออฟฟิศเคก็ลงแล้วก็ repost ทุกอย่างก็จบมันก็เหมือนเหมือนกันยังไงวะเฮ้ย แต่ว่ายังไงก็ต้องลงเพราะว่าวันนี้แต่งตัวสวยต้องให้เกียรติชุดเพราะว่าแต่งตัวเป็นนางฟ้าอะไรอย่างนี้ติดกงติดกิฟก็วันนี้เป็นวันที่ มาหลายวันแล้วนะคะที่ระยองแล้วก็แบบขอบคุณทุกคนที่มาหาแต่ว่ามีคนบอกพี่เมี่ยงทำงานหนักดูป่วยๆแต่ทำไม ถึงไม่ดูโทรมก็เมี่ยงบอกนะว่าคนเราเนี้ยพอเวลา ทำงานหนักๆมันต้องพักผ่อนให้เพียงพอแต่ว่าถ้าพักผ่อนให้เพียงพอไม่ได้มันก็จำเป็นจะต้องมีตัวช่วยแล้วก็บอกไปตั้งแต่ตอนคืนแล้วว่าเวลาก่อนนอนเราจะกินอะไรนู่นนี่แต่ถ้ามันไม่ไหวจริงๆเราก็จะต้องมีกินเวลาอื่นอย่างเช่นเวลาเช้าด้วยโอเคปะตอนเช้าเราก็ต้องกินนะและนี่เนี่ยสาวๆพิตตี้เขาก็กินกันแล้วก็ตอนนี้นะมันมีแบบว่าโอ้โหอันนี้นั่งคุยกันชิลมากเพราะว่าตอนนี้มันมีแบบว่าอารมณ์ Stemcell อะไรก็มากันเยอะแยะมากมายแต่ว่าอันที่เมี่ยงแนะนำเนื่องจากว่าจริงๆ Stemcell เหมือนกันหมดหรือเปล่าอันนี้เมี่ยงก็ไม่รู้ข้อมูลเพราะว่าให้พี่รู้นั่นขนาดนั้นก็ไม่ได้เพราะว่าไม่ใช่ผู้ผลิตโอเคปะแล้วก็ไม่ได้เป็นสารตั้งต้นของ Stemcell แต่อันที่แนะนำชื่อว่าตัวอะไรซังกินอะไร
นี
ลอ่ เลสตาเอส ไหนพี่ซังโพสเป็นตัวเอเด
เฮ้ยมันโพสได้ไหมล่ะหุ่นดูดิ
ซังโพส เอส เน่มันเจ๋งตรงไหนรู้ป่ะอีตัวนี้นะกินไง Loretta S กล่องหน้าตาเป็นอย่างนี้นี่แบบนี้นี่เมี่ยงกินมาหมดไปเยอะแล้วค่ะจริงมันมีเยอะๆแต่ว่าที่มันแหว่งไปเพราะกินไอ้ที่หมดไปเยอะเพราะอะไรรู้ไหมเราไม่รู้วิธีกินที่ถูกต้องคือพยายามหากินอยู่กับซังอยู่ตั้งนานเนื่องจากว่ามีไอ้กล่องนี้มาแล้วก็แบบว่าไปเห็นคนอื่นเขากินก็เลยแบบว่าแอบสั่งมาบ้างแต่ก็ไม่กล้าไปถามเขากลัวโป๊ะแบบว่ารู้ว่าเราก็ไปแอบสั่งตามเขาก็คือน้องๆที่มหาวิทยาลัยไม่ต้องแปลกใจนะคะเพราะว่าพี่ไม่สามารถกินตอนเช้าได้เพราะหา
โอเคมากเลย นอนแล้ว เขินเขิน
Loretta S ไม่เจอเขาบอกว่าต้องกินก่อนแปรงฟันตื่นเช้ามาปุ๊บงงเย จับได้ซองฉีกปิ๊บปึ๊บ
เออ
ให้โรยใต้ลิ้นทำลิ้นอาปากดกลิ้นขึ้นมา
ใต้ลิ้น โอ้เข้าไปใกล้ๆเนี่ย เออกินให้หมด อ่ะอ่ะ
นึก
นี่กินของจริงเลยนะกินให้ดูจริงๆว่า นี่คือกินโอ๊ย เดี๋ยวน้ำลายย้อยน้ำลายมันจะยืด เดี๋ยวน้ำลายยืดหมดแล้วเนี่ย จ้าเป็นรสชาติเป็นยังไง
เปรี้ยว
อืม เหมือนคน <laughs> โอเคนะ โอเคไหม
รสชาติมันจะแบบว่า
ลองดู
เปรี้ยวๆแล้วก็โรยใต้ลิ้นนะคะ
ได้ลิ้นใช่ปะ
กินไว้ก็คือตอนนี้ที่อยู่ก็คือต้องรอให้มันละลายก่อนแต่ว่าแบบ อาการลิ้นเปรี้ยวแบบนี้เนื่องจากมันฟูฟอยเลยปะ
อืม
เป็นอาการที่แบบว่าเรากำลังกลายพันธุ์แล้วเราก็จะสวยแน่นอน
อืมอืมอร่อยเลยนะ
ใช่แต่มันไม่ใช่ของกินเล่นมันแพง
อืม อร่อยมากเลยนะ
มันมีประโยชน์โอเคป่ะ กล่องมันเป็นแบบนี้
อืม
มีโบชงโบชัวอะไรมาเป็นเรื่องเป็นราว
ใช่ใช่
ไม่รู้เห็นเขากินกันเราก็ต้องกินมั่งนะ มันจะทำให้เรารู้สึกดีสดชื่นนะกระปี้กระเป๋าแต่ว่ายังไม่หายสักทีเดี๋ยวมันละลายแล้วมาดูคุยด้วยไหมนะพอกินแล้วเนี่ยฉันก็เหมือนรู้สึกว่าฉัน fresh ความรู้สึกมันแบบอะไรนี่มึงติ้วเหรอ คือกิน Loretta S เสร็จมาแบบติ้วต่ออะไรอย่างงี้หน้าใสไม่ต้องขนาดนั้นเพราะกินแล้วก็แบบว่า Stemcell เนี่ยเป็นสิ่งมีประโยชน์จริงๆเมี่ยงลองมาลองดูมาหลายยี่ห้อแต่ว่าอันนี้เนี่ยด้วยความที่เรากินแล้วเรารู้สึกสดชื่นที่สุดแล้วก็วิธีกินมันแปลกที่สุดโอเคป่ะคะก็เลยรู้สึกว่ามันเก๋นะเพราะสมัยนี้เนี่ยมันก็จะต้องเป็นอารมณ์มาแบบนี้เรารู้สึกว่ามันสดมันจะทำให้เรารู้สึกเด็กตลอดเวลาเพราะว่าสมัยนี้เขาก็มีฉีด Stemcell แล้วพอกลายเป็นเด็กปุ๊บหน้าตาก็จะสดใสแล้วเราก็จะกลับไปเป็นเด็กอีกค่ะ พอเราไปเป็น
ขอความแล้ว
เฮ้ยคืออะไรพอเราไปเป็นเด็กแล้วเราก็จะต้องแบบ